พระรัตนตรัย ขอโอกาสพระเถรานุเถระ ขอโอกาส พระวิปัสสนาจารย์รุ่นที่สี่สิบสี่ ให้เจริญพรไปยังบรรดาญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ที่ได้น้อมนำภัตตาหารมา ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร ที่วัดป่าหาดนางแก้วแห่งนี้ อันในวันนี้คุณโยมนั้น มีจิตศรัทธา มีความเลื่อมใสในองค์พระพุทธศาสนา ที่ได้นำภัตตาหาร หวานข้าว หลายท่านด้วยกัน ถ้าจะกล่าวทุกรายนามก็คงจะไม่หมด ขอเอ่ยว่าคุณโยมทุกรูปทุกนามทุกผู้ทุกนามที่ได้ นำสิ่งเหล่านี้มาถวายแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ พร้อมทั้ง ลูกเณรและปีนี้ก็พิเศษมี ด็อกเตอร์พระภิกษุณี มโนราเขตเกี่ยวเข้ามาร่วมการปฏิบัติด้วยกันกับเรา อาหารหวานข้าวทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้จะมาหล่อเลี้ยงร่างกาย ให้สงฆ์หมู่ใหญ่นั้น เป็นเลือด เป็นเนื้อ เพื่อจะสร้างในคุณธรรมคุณงามความดีและรักษาสืบทอดพระพุทธศาสนา ดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาเพราะอาหารนั้น เป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงร่างกาย ให้ตั้งอยู่ได้และก็เพื่อที่จะมาประพฤติปฏิบัติ อย่างนี้นี่เรียกว่าเป็นบุญที่คุณโยมทำนั้นเรียกว่าเป็นบุญคือความดีนั่นเอง บุญนั้นจะเกิดแก่ให้มีความสุขผู้ให้และผู้รับ เกิดได้สามการปุพพเจตนามุทุเจตนาและอภละเจตนา บุญที่เกิดก่อนที่คุณโยมคิดจะทำนั้นเกิดมีความปิติชื่นฉ่ำใจ บุญเกิดที่กำลังทำกำลังถวายมีจิตคิดที่ให้แล้วเกิดความชุ่มชื่นจิตใจ บุญเกิดจากการที่หลังที่เราให้แล้วถวายแล้ว หวนระลึกนึกถึงบุญที่ทำไป ที่ให้เป็นทานวัตถุไปก็เกิดความสุขเกิดความปิติ ชื่นสุขชื่นใจมีความยินดี สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เรียกว่าบุญ บุญคือความดีที่คุณโยมกำลังทำเป็นบุญเป็นกุศล กุศลคืออะไรกุศลคือความฉลาดฉลาดยังไงฉลาดตรงที่คุณโยมนั้นมาให้แก่ พระหมู่ใหญ่หรือว่าพระวิปัสสนาที่พระวิปัสสนาจารย์รุ่นที่สี่สิบสี่ สิ่งเหล่านี้ที่คุณโยมให้อาหารภัตตาหารมาเหล่านี้เป็นร่างกายกลายเป็นเลือดเป็นเนื้อ นี่ถือว่าคุณโยมรักษาพระพุทธศาสนาโดยตรง เรียกว่าให้ของเสบียงให้สังขารให้ร่างกาย แก่พระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ นี่แหละอาตมาภาพและคณะเป็นผู้แทนของสงฆ์หมู่ใหญ่ ก็ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะตอบแทน คุณโยมทั้งหลาย จะให้พร ให้พรคุณโยมนั้นอวยพรให้คุณโยมนั้นทุกรูปทุกทุกผู้ทุกนามนั้น ประสบแต่สิ่งที่ดีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบโดยขอบโดยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งที่คุณโยมคิดคุณโยมหวังนั้นสมความปรารถนาทุกประการเทอญ